สวัสดีครับ แชร์หน่อยแชร์หน่อย ใครเข้ามาแล้วเอ่ย มา ไม่รู้ว่ามีคน ดูหรือเปล่านะ <laughs> แต่จะสารภาพว่า รอบแรกที่ demo RE3 Remaster ตัวนี้นะครับ นายจิมเล่นไป ชั่วโมงกว่าถ้าไม่จบนะครับ <laughs> เล่นตอนลูกหลับด้วยแหละ ครับ ก็เลย ไม่จบนะ พอไปเจอพี่เนแล้ว เกิดอาการเหวอเล็กน้อยครับ หาประตูทางออกไม่เจอหวัดดีครับพอสมา วันนี้ รับรอง 20 นาทีจบ <laughs> เชื่อหรือเปล่า เชื่อหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหล เสียงชัดมาก ใช่ ก็ คืนนั้นมัน พูดดังขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> ลูกหลับ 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 โอเค ไป เดี๋ยวเรา ไปเป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้ถ้าใครเข้ามาดูก็แชร์หน้าเฟซได้นะครับ นานๆจะโผล่มาเล่นทีนะ ก็ช่วงโควิดนี่แหละ ได้ <laughs> วันนี้ต้องจบ ใช่ใช่ 20 นาทีจบจริงๆ เราเจอแล้ว เราเจอประตูทางออกแล้ว เราจำได้แล้ว ไม่ได้ไปซ้อมนะ แต่เรา รำลึกได้แล้วว่าตรงไหนมันคือตรงไหนนะ <laughs> โอเค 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 เฮ้ย ตัวเกม ตัวจริงมันมาแล้วนี่หว่าวันที่4ครับ เดี๋ยว ต้องจัดแล้วแหละ แต่วันนี้ไป demo ก่อนละกัน จำไม่ได้ครับใครเอ่ย ไปเราไปพร้อมกันนะครับ อัปเดตตอนนี้ไหม อัปเดตภายหลังก่อนดิ เอ้ย ไป อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดี ใช่ใช่มาตั้งแต่เมื่อวานละ
The captain.
Fine young lady could use our help.
ดูไหมดูไหม
Carlos,
cutscene
didn't even think to ask
ไม่ดูแล้วกันนะ skip ไปเลยแล้วกัน เชื่อว่าน่าจะไปดู caster คนอื่นเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ
We need to get you geared up.
อ่ะ
Head up to street level. You'll find supplies there.
เดี๋ยวมาดู step
All right.
กากๆของนายจิมรีวิวนะครับ หรือจานจิม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะวิ่งมาให้ดูแล้วกัน แล้วก็โปสเตอร์วันที่3ใช่ใช่วันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันที่4แล้วเกมตัวจริงออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ซื้อเลย ซื้อเลยดีไหม <laughs> ไม่ดีนะ รอแผ่นมือสองดีกว่า หรือว่าช่วงโควิดมันลดวะ
This.
เฮ้ย มันมีคนอยู่ด้วยเว้ย ใครวะ เนี่ยนะครับ ออก release วันที่ 3 April นะครับ 2020ไป สวัสดีค่ะไปช่วย daddy เล่นไหม นี่นะครับ จะเล่าให้ฟังก่อนว่าผมก็เป็นติ่ง Resident Evil นะ เล่นตั้งแต่ Play 1นะครับ เล่นตั้งแต่ Play 1ก็ step การเล่นมันก็ยังพอมีอยู่นะครับ
Jill? It's me again.
แล้วก
You topside yet?
็ เล่นมาเรื่อยๆนะจนถึง
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
ภาค อะไรวะภาค 7เห รอ
And how do I do that?
Let's start by restoring power.
ไม่ ได้เล่น
I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
นะครับ ไม่ได้ เล่นแล้วก็พวก
Copy that. Let's do this fast.
Zero ที่รีเมคอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เล่นนะ ไม่มีเวลาเล่นแล้วนะครับ สีแดงเหรอ เจอไหมลูก เดี๋ยวนี้เจอสมุนไพรสีแดงค่ะ The Red Herb กัญชาเยียวยาทุกสิ่ง <laughs> จะรู้กันดีนะครับ ว่าสมุนไพรเรานี้นะจ๊ะ เยียวยา ตรงนี้ไม่มีอะไรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ขี้เกียจหาด้วยนะครับ เอา walk through แล้วกัน walk through ให้จบนะครับ walk through สโตร์ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใช้เทพอยู่ นี่อวดด้วย นะจ๊ะ พร้อมยังพร้อมยัง เราจะยิงไหมขี้เกียจยิงว่ะ ยิงกันแล้วกัน เพื่อเคลียร์เมนูไป
Gotta get that train moving.
เฮ้ยเคลียร์ ซอมบี้ไป ใครดูอยู่2คนขอบใจมาก อ่ะว้าว เฮ้ยทำไมวันนี้ยิงไม่โดนวะ <laughs> โดนกัดตัวเลยเป็นไง เฟี้ยวไหม เฮ้ย ทะลึ่งไปเล็งหัว แต่เล็งหัวมันตายง่ายสุดนะซอมบี้ ครับ เราจะหาตุ๊กตาตุ๊กตุ่นไหมไม่หาดีกว่านะขี้เกียจ หาไหม ไม่เอาอ่ะ ไปเลยแล้วกัน เราสัญญาว่า20นาทีจะจบ จบไหม จบไหม20นาที จบนะ ตอนนี้สตาร์ทเกมมาก็7นาที ขอยิงไว้ก่อนแล้วกันเคลียร์ทาง15นัดสุดท้าย สวยไหมดอกนี้สุดยอด ขา หัว ไง มาแล้วครับสเต็ป ไปประตูนี้แหละไอ้บ้า ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ประตูนี้นะจ๊ะ แต่เราจำได้ว่าประตูไหน โอเคมา เดี๋ยวแทงก่อน cutscene นะข้าม cutscene ไปเลยแล้วกัน ประตูนี้ครับประตูนี้ครับพี่น้องประตูนี้
Gotta put this out.
นะจ๊ะ เฮ้ย เวนจริง มา <laughs> วันนี้น้องไมเนอร์นะครับลูกสาว มาช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ เดินถอยเดินถอยมา เดินถอยมา เดินถอยมาโอ้ easy เหลือ5นัดนะลูกกระสุนปะโถเอ้ย บ้าจริง บ้าจริงทิ้งน้องหน่อย ปุ้ง ไปก่อนแล้ว กันพาว มา ไอ้พวกนี้เล่นไปแล้วหนึ่งรอบนะครับไม่มีอะไร ใช่โอ้ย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  มาไหม Resident Evil จบเกมนี้ต่อคิดจะเล่นไว้ อะไรนะจ๊ะ จบเกมนี้เกมต่อไปที่คิดว่าจะเล่นคือเกมอะไรหรอครับ เกมอะไรดีอะ ดองไว้เต็มเลยพอดอย่างที่เราคุยกัน <laughs> เกมครูดองไว้เต็มเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้โห
อาจจะกลับไปเล่น RE 2ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
ดึงหู
อุ้ยอุ้ย
ดี
ดึงหู อุ้ยเดี๋ยวคอมไบเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เราจะใช้กระสุนปืนสั้นเป็นหลักนะจ๊ะ ฮัลโหล ครับ เล่นไหม เล่นแต่ดีไหม โอ้ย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  อันแน่มีกันอยู่เพียบเลยนะจ๊ะ ยังไม่ไปเว้ย หรือไปเลย เอาทางไหนทางไหนดี ทางหนีได้ทางไหนดี
ต้องไปไหนเนี่ย
มาทางนี้ดีกว่าอู้หู มาเลยมาเลย ตูม ตูม เดี๋ยวดียิงแม่นไหม เดี๋ยวดียิงแม่นไหม
ตึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงไม้เดี๋ยวดีอะลูก นี่ไง โอ้ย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  ลูกดึงไม้นะ ครับ โอ้ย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  โอ้ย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  ไม่ต้องไปกลัวเปลืองกระสุนแล้วกันนะ ยิง กระบาลมึงเลยแล้วกัน แย่ วู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วลูก Zombie is coming Zombie is coming เห็นไหม ตูม I shot the oil tank oil tank ครูซื้อเกมเต็มไปยังเหรอครับยังเลยครับ เอาจริงๆครูนิยมเกม มือสองครับ รอแผ่นมันถูกดีขี้เกียจซื้อ ตัวเต็ม อยากดู Final 7 Remake ได้ เดี๋ยว demo มันออกมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ลองเล่นดูแล้วกัน
อ้าว
พี่คราวใช่ครับ Final 15ยังเล่นกันไม่จบเลย
เลกเลียหายไปหาไม่เจอ
ดองไว้ นะครับ เอากี่นาทีดีวันนี้เอาแค่นี้พอเนอะ รีบๆจบดีกว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ผสมไปเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวเราจะไปเปิด ไอ้นี้แล้วนะฮะ ช็อตไปก่อนแล้วกันเนาะ ขี้เกียจยิง เดี๋ยวเราจะกลับมาเปิด ที่นี่ก่อนแล้วกัน อะไรวะบาร์นะครับ มีอะไรไม่รู้จำไม่ได้อันนี้คราวที่แล้วไม่ได้เปิดนะ หาคีมไม่เจอ มีอะไรวะไม่มีนะ มีอ๋อ high grade gunpowder ครับ ก็เอาไว้ผสม กระสุนลูกซองเนาะน่าจะ ถ้า high grade 2 อัน ก็จะผสมเป็น magnum ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โหที่มันมารอกันเลยเหรอวะเนี่ย ทางนี้มาถึงยัง ไปก่อนแล้วกันนะ ขี้เกียจยิง ไปทางไหนต่อวะลืม
เอาไปส่ง
อ๋ออันนี้คือ ตู้เซฟ ตู้เซฟ เดี๋ยว ไม่ต้อง spoil รหัสเซฟนะจำไม่ได้เดี๋ยวไปดู ขออนุญาต ไปดู คำใบ้ตู้เซฟดีกว่า ผีผู้หญิงมันอยู่ไหนวะ ผีผู้หญิงอยู่ไหนเอ่ย อ้อ ผีผู้หญิงจำได้ว่ามีหนึ่งตัวนะตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่าวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ มันกินไอ้นี่อยู่นี่ ไม่เอา งั้นไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน เฮ้ย มันมาว่ะ ว้าย ไม่เอา มา ตอนนี้เรากลับมาที่ Toy Uncle ก็คือทางออกนะครับ นี่ Toy Uncle คือทางออก ช็อตตัวเดียว โอ้ย โอ้ย เสียเวลาอีก ครับ ครับ มีไอ้อ้วนตรงนี้อยู่หนึ่งตัว จำได้ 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 ตายนะ แล้วก็มีเฝ้าไอ้นี่อยู่หนึ่งตัว หัวขาดเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> กันพาว โอเค อุ้ย เฮ้ย ไอ้อ้วนไม่ตายเหรอ เฮ้ย เวรจริงๆ เฮ้ย แดงเลย
โอ้ ก็คือมันเป็นลักษณะนี้ก็เรียน
อีกเม็ดเดียว
อืม
มีกันพาวอยู่ อ่ะ พี่จิวปวดท้อง อ๋อ นี่ไงครับ เจอละคำใบ้ ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ซ้าย9ขวา1ซ้าย8โอเค ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ซ้าย9ขวา1ซ้าย8 เดี๋ยวกลับไปเอายาก่อนแป๊บนึง แม่ ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ซ้าย9ขวา1ซ้าย8มา เดี๋ยว ผสมลูกซองนะ เก็บไว้ข้างล่าง ซ้าย9ขวา1ซ้าย8เอา ระเบิดมา โอเค ซ้าย9ขวา1ซ้าย8เหรอลูก ใช่ไหมมามัม ซ้าย9ขวา1ซ้าย8ครับ แต่ดีจะเล่นจบแล้วเนี่ยจะเจอพี่เนแล้วเนี่ย ฮันแน่ อยู่ไหน จ้าเอ๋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 ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ใส่ยับใส่อย่างเดียว ขี้เกียจเลง อะไรเนี่ย ห้องนี้มีอะไรมีนอกนี่ไง ซ้าย9ขวา1ซ้าย8อันนี้ไม่อ่านช่างมัน จ้า ซ้าย9เฮ้ยเลย เฮ้ยทำไงวะอ๋อซ้ายไปที่เลข9ขวาไปที่เลข1ซ้ายไปที่เลข8เปิด ฮันแน่ มาครับคืออะไรเอ่ย อ๋อ Red Dot Seymour Seymour Rainwell นะครับ ภาษาคนเล่นบีบีกันเขาเรียกว่าเป็น Red Dot Seymour คนเหล็ก นี่ ยะ Red Dot Red Dot มาแล้วจ้า ทีนี้เราก็ไป <coughs> เก็บลูกซองเราไปหาพี่เนเลยจบ Gameplay แต่ละคนมันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะวางแผนเป็นยังไงนะ เท่าที่เล่นครั้งแรกวันนั้นนะครับ ก็เล่นไปประมาณชั่วโมง 20 นาที <laughs> ก็ทำให้มันจำ map ไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ ได้ละจำได้ละคล่องตัวละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะกูว่าแล้วตกใจเลย อุ้ย ใส่อย่างเดียว มี red dot ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> นี่เล่นแบบเปลืองๆเลยนะ เพราะมันเป็นแค่ demo เล่นแบบว่า
This must be the subway company's offices.
ไอห้องนี้ ไม่มีอะไร Control Panel Room ก็ จำได้ไม่มีอะไรนะ ปึ๊บ เราไปที่ห้อง ลูกซอง ปึ๊บ shotgun ฉันมา ถ้าไม่เก็บ shotgun ก็จะไม่เจอพี่เนมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ทำอะไรต่อ grenade gunpowder combine ไปเลย ไป เดี๋ยวเราถือ shotgun เลยโถเอ้ย เดี๋ยวตรงจังหวะนี้จะเจออีกหนึ่งตัวจำได้ มันจะบุ้มเข้ามานี่ นี่หัวแตก หัวแตก พี่น้องดู มีอะไรตกหล่นตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง เปิดเซฟแล้วนู่นนี่นั่น พี่เน ไปหาพี่เนเลยนะครับ จังหวะนี้ ตึ๊ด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 อะไรบ้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปหาพี่เนกันครับ เดี๋ยวขอแวะไปดูที่เซฟก่อนดีแป๊บหนึ่งดี ไม่มีอะไรเลยฮะ อ๋อมีกระสุนช็อตกันนะ ได้อยู่ปะ งั้นไปเลย คิทเช่นอ๋อ <coughs> อ๋อมันเป็นห้องครัวคือห้อง save เรานี่เอง ไปครับหาพี่เน เนี่ยครับพี่เนครับมาแล้ว เสกลูกน้องให้เป็นปรสิตนะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลย พี่เนเอาจริง พี่เนเอาจริงกูโดนด้วยดิกูอ้อย อ้อย เอ้ย เอ้ย ปวดท้องอ้อย อ้อย เดี๋ยวเน เนเน เน เนไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้จังหวะนี้ ไม่เอาไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ จิวป๊อตครับ จังหวะนี้ <laughs> โอ้ย แหม กระจอก ไอเน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา มาเดมาเดเถอะมาเดมาเด มาเด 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 ไอ้อ้วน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  ว้ายแดงเลยจ้า พี่เนบอกแล้ว20นาทีนะ25นาที20นาทีประมาณนี้ พี่เนครับ เป็นไงครับ สเต็ป พอได้เนาะ แต่พี่เนแม่งจู่โจมเร็วเหลือเกินเหมือนรู้ว่า เราจะไปเร็วนะ ไอเวน <laughs> ใช่ครับจบแล้ว standard นะจ๊ะ22นาที นะครับแมตช์แรกที่เราเล่นกันไปแล้วไม่จบนะชั่วโมง20นาทีนะครับ <laughs> โอเค อยากดูเลยต่ออยากดู Final 7 Remake ใช่ไหม เดี๋ยวโหลด demo ก่อนเนาะตอนนี้มันปล่อย demo อยู่ใช่ปะ ได้ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ โอเค โอเค เดี๋ยวโหลด demo นะครับ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมเงาๆนะครับ แก้เหงาโควิดไปนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนละ จบแล้วสบายใจนะจ๊ะ ไว้เจอกัน stream หน้านะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันดี จะ Final 7 Remake ไหมอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเค บ๊ายบายครับวันนี้ สวัสดีจ้า